มา ใจยังบ่อยากจากน้องไปไส
รอสองพันสองครับทหารร้องเพลงเฝ้ามาก
ฮู้บ่น้อคนดี ชีวิตอ้ายก็ให้น้องได้ ยอมตายแทนน้องได้อีหลี
ปูนหันไปทางปุ่นหันไปทางปุ่น
ถึงน้องสิกลายเป็นของคนอื่น อ้ายก็สิทนฝืนยืนรอตรงนี้ ถึงเจ็บก็สิทนแม้น้องมองอ้ายบ่ดี จะอยู่ตรงนี้เพื่อรอให้น้องเห็นใจ
มึงจะหันมาทางทิศเด่นนะกล้องนะนะ มันติดภาพทิศเด่นไปเลยนะประเทศวัดนะ
คันสิตายก็ตายย้อนน้องบ่ห้าม อยากสิถามน้องเบิ่งคักคัก ได้บ่น้อ คันอ้ายตายสิให้นำบ่ ยามอ้ายท้อตอบบ่ คนดี อยากสิถามน้องเบิ่งอีหลี สิให้นำบ่ มื้อใดอ้ายเศร้าหายใจ น้ำตาสิไหล อยู่บ่ ชีวิตของคนก่อสร้าง น้องพอสิให้นำบ่
เอาเพลงไหม เพลงเพลงเนี่ยเอายังในใจ นั่นนี่วันมึงร้องอยู่หันอยู่
อ้วนอ้วนเอาไอ้นี่เอาไอ้
เฮ้ยบ่ได้
เอา อ้วนเอาอันนี้เอาไอ้ ไอ้ที่ไอ้ไอ้ให้ร้องอ่ะ
เอายังไง
ที่
เอายังในใจนะว่ะ
ที่มันร้องอันนี้นะ
ศิลปินแห่งชาติ